เจริญพรพ่อไม่ออก มื้อนี้พาสามเณรมา
ต้นวันนี้ครับ
อย่าสับเด้ต้นดู่เด้น่ะ
อันนั้นผมไม่ได้เสียครับ โน้เสียว่าตัวนี้นะ
บ่แม่นข้อยบ่ได้เสีย
เสียแต่ต้นหญ้าเด้อลูกเสียเสียแต่ต้นหญ้า
ข้อยบ่ได้เสีย
ต้นต้นไม้เอาไว้ พาสามเณรมา ดายหญ้าข้างกำแพงวัด หกหก หก หญ้าก็ต้อง อะไรนะ
ทำไม
<laughs> เออ <laughs> โอ้ มอเตอร์ไซค์ มาแรงแท้ บักเหลื่อม มึงบ่สมชื่อเหลื่อมเด้อเหลื่อม เหลื่อมปื้อ <laughs> เสียหลอนๆเสียหลอนๆเด้โน่น่ะเสียบ่หลอนเด้น่ะไปเสียใหม่ไปเสียใหม่ ไปเสียใหม่แต่ตำอิดพู้นน่ะพู้ เฮ็ดให้มันคือหน้าตาเจ้าของนำแหม โอ้หน้าตาผมส่ำนี้ว่าติ <laughs> โอ้ตะวันน้อยนะ แฟนไปเซไหมแฟน
อ๋อเอาเบิดเลยบ่ครับ
เอา ก็เหลือไว้ต้นอั่นไม้น่ะแหมแต่ต้นหญ้าน่ะสับเลยเนี่ย เจ้ารู้จักต้นหญ้าบ่เนี่ยต้นไม้เดะนั่นน่ะ นี่แหมต้น โอ้ย ไม่รู้จักต้นหญ้าต้นไหมบ่นี่ เสียดีๆเสียดีๆ อันต้นอันนี้ก็เสียโลด <laughs> จงไว้แต่กกคูนน่ะแต่กกคูนน่ะ
ต้นนี้บ่
ต้นเออเสียเลยนะกับต้นเข็มน่ะ เสียออกเลย <coughs> สัมพุทโธ ทีปะทังเสโส <laughs> <laughs> ซุมเจ้าอย่าหลุดเด้อ ห้ามหลุดเด้ พระอาจารย์จะไปเฮ็ดคอนเทนต์เบิดเด้
คอนเทนต์เน้นโม่ผิด
<laughs> อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเฮ็ดดีดีเฮ็ดร่อนร่อน นำกกไม้แหมในเงาแหม เฮ็ดดีดีเฮ็ด มีเวลาถมเถ เสียออกเลยนะกกคูณน้อยน้อยน่ะเสียออกเลยนะ สับเลยเออ เออ
ต้นสักสองแสง
หือ
ชอบปลูกไว้พ่อสองแสง
บ่เสียก็รก แม่ใหญ่แม่ใหญ่ ทางนี้บ่ค่อยมามาเบิ่งจักเทื่อ ส่วนมากก็พู้นทางคนอยู่ทางทิศตะวันตกอันนี้ทางทิศตะวันออก เสียออกแล้วก็ แปลนเดะล่ะเนาะ โอ้
ไม่โดนเลย อ๋อ
ยายโอไปหาหมอ
ไม่เป็นไร
ยายโอเป็นไข้
ว่าอายุตาแล้วที่สีชมพูชมพู
โอ้เหลืออีกยาวไกลนะ ตะเวนน้อย เด้เรามาแล้วเด้ล่ะ ยายโอเราไปหาหมอมาว่าหั้น พากันไปอั่น เบิ่งบั้งไฟพญานาคมาแล้วก็ ติดโควิดมาหมู่เจ้า ต่อไปก็สิผู้ใดแหล้วบาดนี้ พระอาจารย์ก็เป็นทรงมึนมึนหัวอยู่ ยายโอมันอยู่นำพระอาจารย์ประจำ โอ้รถ ไถมา เอาไถมา
ยาก
สิแต่งเลยบัดนี้ สิแต่ง
มีพ่อแต่อันนี้ ที่หู
แต่ง ให้ต้นยาวยาวสูงสูง เออ <laughs> งูน้อย <laughs> ไปแล้วพู้น พู้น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  อื้อ เออ
รีบไปเลย นี่นี่ตามมัน
<laughs> ต้องไปฆ่า ไม่ไม่อย่าไปทำมันนะ อย่าไปทำมัน เสียเสียอย่าไปทำมัน
ธรรมะธัมโม แค่คำว่า พุทโธพุทโธ ธัมมังสัพ สา
โอ้ย ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่กับคลิปใหม่เด้อ ให้เจริญพร ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ นี่ล่ะกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อของสามเณรก็ได้ สาธุ